สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันศุกร์ที่ 31 มกราคมนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้ราคาทองคำร่วงลงมาแรงถึง 1.94% นะคะ ลดลง 24.59 เหรียญ ปิดไปที่ 1,243.20 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,238 ถึง 1,268 นะคะ การดิ่งลงครั้งนี้ก็นับว่าเป็นครั้งใหญ่ในรอบ 1 เดือนนะคะนักลงทุนมีการเทขายทำกำไรทองคำออกมาในขณะที่ตลาดหุ้นปรับเพิ่มขึ้น โดยได้รับแรงหนุนจากตัวเลข GDP ไตรมาส 4 ของสหรัฐที่ออกมาขยายตัวอย่างแข็งแกร่งที่ระดับ 3.2% นะคะ นักลงทุนก็ลดความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยลง ในขณะที่ตลาดเกิดใหม่เริ่มเข้าสู่เสถียรภาพนะคะ แต่เรามองว่าเสถียรภาพในตลาดเกิดใหม่อาจจะเป็นเพียงชั่วคราว แล้วอาจจะกลับมาผันผวนได้อีกนะคะ ก็อาจจะทำให้มีความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์เปิด ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มขึ้นได้นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงนี้นะว่าหลายตลาดนะคะ ทั้งตลาดหุ้น ตลาดเงิน แล้วก็ตลาดสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยมีความผันผวนสูงนะคะ นักลงทุนก็ควรที่จะปรับพอร์ตและระมัดระวังในการลงทุนมากขึ้นนะคะ ก็คือจะเห็นว่าตลาดหุ้นเนี่ยวันก่อนนะคะ ดิ่งลงมา 180 กว่าจุดนะคะ แล้วก็เมื่อวานเพิ่มขึ้นไป 100 เกือบ 110 จุดนะคะ ส่วนตลาดทองคำก็เหมือนกันนะคะ วันก่อนเพิ่มขึ้นมาประมาณ 11 เหรียญนะคะ แต่วันนี้ลดลงแรงถึงเกือบ 25 เหรียญ ก็จะเห็นว่าความผันผวนเนี่ยมีสูงมากนะคะ จะต้องระมัดระวังมากขึ้น ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็มี Standard & Poor's นะคะ ที่ปรับลดอันดับ ตราสารหนี้สกุลเงินต่างประเทศระยะยาว และก็ระยะสั้นของยูเครนจาก B ลบ B เป็น Triple C บวก แล้วก็ C นะคะ พร้อมกับให้แนวโน้มเชิงลบนะคะ โดยชี้ถึงความไร้เสถียรภาพ ทางการเมืองที่ยืดเยื้อ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อคืนนะคะ ที่ประกาศก็มี GDP ไตรมาส 4 ที่ออกมา 3.2% นะคะ นี่เป็นไปตามความคาดหมายนะคะจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 348,000 รายนะคะ อันนี้สูงกว่าที่คาดที่ระดับ 331,000 ราย ยอดขายบ้านรอปิดการขายนะคะ ติดลบถึง 8.7% นะคะ อันนี้ก็ 2 ตัวหลังนี่ก็ออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์กันไว้นะคะ ส่วนภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็มีการร่วงลงมาแรงนะคะ แล้วก็ต่ำแล้วลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้น downtrend line อีกครั้งหนึ่ง ทำให้มองว่าแนวโน้มขาขึ้นที่ เป็นมาในช่วงกว่า 1 เดือนเนี่ยอาจจะจบลงนะคะ ถ้าหากว่าหลุดต่ำกว่า 1,233 นะคะ Indicator RSI ก็อยู่ที่ 48 48.9 นะคะ MACD ใกล้ที่จะตัด Signal Line ลงมานะคะ ก็ส่งสัญญาณการอ่อนตัว วันนี้มีแนวต้านที่บริเวณ 1,250 แล้วก็ 1,260 แนวรับที่ 1,238 แล้วก็ 1,230 แล้วก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านนะคะ แต่นักลงทุนที่เปิด long ไว้เนี่ยให้จุด cut loss ที่ 1,230 นะคะ แนวรับวันนี้นะคะก็ 1,238 1,230 แนวต้าน 1,250 แล้วก็ 1,260 ส่วนดาวโจนส์เมื่อคืนปิดบวกได้ 109.82 จุดนะคะ จากตัวเลข GDP ที่ออกมาดี รวมถึงราคาน้ำมันดิบในเมกเพิ่มขึ้น เบรนท์เพิ่มขึ้นนะคะ ค่าเงิน US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมานะคะ ค่อนข้างมาก แล้วก็SPDR มีการซื้อทองเพิ่มขึ้น 0.6 ตันนะคะ ส่วน iShares ถือเท่าเดิม เรามาดูภาพเทคนิคของ Silver กันนะคะ Silver ก็มีราคาปรับตัวลดลงนะคะ แล้วก็ล่าสุดมาแตะกรอบล่างของราคาแล้วนะคะ แล้วก็ RSI เข้าสู่เขต oversold ราคาอาจจะมีแรงซื้อกลับได้นะคะ ก็แนวรับมีที่ 19 แล้วก็ 18.7 นะคะ แนวต้าน 19.5 แล้วก็ 19.8 นะ ให้ trading ในกรอบ ส่วนเงินบาทนะคะ คงแกว่งตัวในกรอบแคบในระยะสั้น ราคายังไม่มีแนวโน้มที่ชัดเจน แต่ในระยะยาวแนวโน้มเป็นขาขึ้น แนวรับมีที่ 32.7 แล้วก็ถัดมา 32.6 แนวต้านที่ 33 แล้วก็ถัดมา 33.2 นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วนเบรนท์นะคะก็ยังไม่สามารถผ่านเส้น moving average 200 ขึ้นไปได้ แต่ราคาก็ได้ทำจุดต่ำสุดใหม่ที่สูงขึ้นนะคะทำให้แนวโน้มยังไม่ชัดเจน แนวรับมีที่ 106.4 แล้วก็ถัดมา 105.5 แนวต้านที่ 108 แล้วก็ 109 ส่วน KTD H14 นะคะ ยังคงปรับตัวลดลงแต่ MACD Histogram ไม่ได้ปรับตัวลดลงตามทำให้แนวโน้มเริ่มไม่แข็งแกร่ง แล้วก็ราคามีโอกาสที่จะ rebound ได้ แนวรับมีที่บริเวณ 16.3 แล้วก็ 16.0 แนวต้านที่ 16.9 แล้วก็ 17.2 ให้ trading long ทำกำไรสั้นๆ ส่วน True H14 ก็ปรับตัวลดลงแตะแนวรับระยะสั้นแล้วนะคะ ซึ่งแนวรับนี้เคยเป็นแนวต้านเดิมของราคาอาจทำให้ราคา rebound ได้ แนวรับมีที่บริเวณ 7 บาท แล้วก็6บาท60นะคะ แนวต้านที่7บาท40 แล้วก็7บาท60 ให้ trading ในกรอบ ส่วน Jazz H14 นะคะ ก็ปรับตัวลดลงมาต่ำกว่าเส้น Moving Average 200 อีกครั้ง แนวโน้มยังเป็นขาลงแต่ระยะสั้นก็ราคาอยู่ในแนวรับอาจจะมีโอกาส rebound ได้นะคะ แนวรับมีที่6บาท60 และ6บาท20 แนวต้าน7บาท แล้วก็7บาท40 ให้ trading ในกรอบ ส่วนเซ็ต50นะคะ ก็สามารถทรงตัวได้ตลอดวันโดยไม่หลุด 850 จุด แต่ MACD ยังดิ่งลงนะคะ จึงวางใจไม่ได้ แม้ว่า RSI จะดีดขึ้นทันทีที่แตะเขต Oversold ก็ตาม ดังนั้นจึงคาดว่า ดัชนีจะปรับขึ้นเป็นลักษณะของการ rebound ชั่วคราวนะคะ แต่ยังมีความเสี่ยงที่จะดิ่งลงต่อ โดยมีสถานการณ์การชุมนุมในวันเลือกตั้งเป็นปัจจัยชี้นำ เราก็ให้ trading long แล้วก็ปิดทำกำไรนะคะ เมื่อราคา rebound ขึ้นมา แล้วก็เปิด short นะคะ เมื่อ หลังจากปิด long แล้วนะคะ ก็เปิด short แนวรับก็มีที่ เซ็ต50นะคะ มีที่ 849 แล้วก็ 836 แนวต้าน 870 แล้วก็ 875 ส่วนซีรีส์ H นะคะ ก็มีแนวรับที่ 835 แล้วก็ 830 นะคะ แนวต้านมีที่ 865 แล้วก็ 875 วันนี้ก็จะมีเรื่องศาลแพ่ง รับ คำร้องนะคะ ขอเพิกถอนพรกฉุกเฉินนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะไต่สวนอย่างเร่งด่วนนะคะ แล้ววันนี้ก็จะดูว่าจะตัดสินด้วยนะคะ ว่าจะ มี การให้ความคุ้มครองชั่วคราวหรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่าให้การคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยพรกฉุกเฉินก็จะใช้ไม่ได้นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ